เมื่อกี้แหละ
เพิ่งล้ม
ใหญ่เหมือนกันต้นเนี่ยต้นอย่างเงี้ยพี่
ของผมจะม่วงกัน
เดินเข้าไปเลยค่ะ
เดี๋ยวครับ
มันท่วมจริงๆนะคะเนี่ย นู่นน่ะ เอาแก้หนาวพองเอามาให้คุณน้องหน่อยแก้หนาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไม่ทาน
ก็จะช่วยกันน่ะ
ครับป้า
นะคะ
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับเนี่ย
โอ้แม่บอกเขาบอกว่า
ครับน้ำเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงกี่โมงครับ
ฝนตกหยุดประมาณทุ่มหนึ่งทีนี้ เพิ่งท่วมตอนนี้ได้กี่โมงนะคะเพิ่งท่วมได้ไม่ถึงชั่วโมงนะคะเนี่ยขนาดนี้แหละค่ะ
น้ำมันมาไวไหมครับป้า
ไวค่ะไวมาก
น้ำตรงนี้มา จากน้ำตกอะไรอะครับป้า
น้ำตกไทรทองกับน้ำตกไอ้เขาลำดวนมันมี3ช่องนะคะมันมี3ช่องพอตกมันก็รวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ ป้าได้รับความเสียหายอะไรเยอะไหม
ก็โอ้บางปีมันก็เสียเยอะค่ะ
ครับแล้ววันนี้เราเก็บของทันไหมป้า
ยังไม่รู้เลยว่าเขาจะท่วมขึ้นมาอีกไหมแป๊บเดียวขึ้นมาจะถึง4 ปี ข้าวของยิ่งจะเปียก
พยายามดูครับไม่มั่นใจครับ
กำลังนั่งอยู่ค่ะนั่ง น้ำท่วมหมดเลย ชั่วโมงเดียวน่ะ คุณจ๋าเอาแม่โคมาส่งให้ฉันหน่อยสิคะ
ครับน้ำมันไหลเข้ามานานหรือยังพี่
ท่วมเขื่อนแล้วค่ะพี่เห็นพี่เขาบอก
บ้านเราได้รับความเสียหายเยอะไหมพี่
ถ้ามันท่วมเนี่ยน่าจะเสียหายค่ะพี่
น้ำมันมาไวไหมครับพี่ตอนที่น้ำมันมา
ไวค่ะ
วันนี้ฝนตกนานไหม
ตกช่วงเย็นนะคะพี่ตอนบ่ายประมาณบ่าย 3 โมงใช่ 3 โมง
ครับ ครับพี่ตอนน้ำมาเนี่ยมาน้ำแรงและสูงไหมพี่
เนี่ยค่ะมันที่แรกมันมาแบบ เรื่อยๆค่ะพอนี้มันก็มาเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะอย่างที่เห็นเนี่ย
เราเก็บข้าวของทันบ้างไหมพี่ตอนนี้
ก็ ทันค่ะแต่ถ้ามาสูงกว่านี้จะทันหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ
ครับ
ไม่กล้าเอาขึ้นไปจอดตรงนั้นมันเข้าไป
ก่อนถึงบ้านพี่อ่ะตรงสามแยกอ่ะมันมืดต้นไม้ล้มขวางถนนล้มเกือบชนอ่ะ ใช่ลงมาจากไอ้สีกระอางมาตั้งแต่ยังไม่มืดพี่เยอะเหมือนกัน
นี่ ไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
รถเบนซ์ไปไหนอ่ะ เบาเบาลูกเบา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 น้ำ
ป้าครับสถานการณ์น้ำตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ มาแรงนะคะ
เห็นว่าถนนตอนนี้ทางเข้าบ้านขาดเลยเหรอครับ
ค่ะ
แล้วเรามีทางอื่นเข้าบ้านได้ไหมพี่
ไม่มีค่ะ
มีคนป่วยหรือมีคนแก่อยู่ในบ้านไหมครับ
มีคนแก่ค่ะ
ตอนนี้อยากได้รับการช่วยเหลืออะไรไหมพี่ตอนนี้
ก็อยากได้หนทางนะคะ
ได้หนทางเข้ามาใช่ไหมครับ น้ำมันมาตั้งแต่ช่วงกี่โมงพี่
ประมาณ 4:30ค่ะ
4:30แล้วตอนนี้คือว่าน้ำแรงที่สุดแล้วไหมครับตอนนี้
ค่ะ
ฝนมันตกตั้งแต่ช่วงกี่โมงครับพี่
3 โมงค่ะ
3 โมงใช่ไหมและถนนเนี่ยเราขาดตั้งแต่ตอนไหนอะพี่
ก็ประมาณ 6 โมงค่ะ
6 โมงเย็น
ค่ะ
ถนนเริ่มตอนนั้นน้ำมาสูงไหมพี่
สูงค่ะ เปียกหมดเลยค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็ทางก็ขาด
โอเคครับ ถนนขาดถนนขาด
แหลมค่ะพี่ ลงเส้นเดียวกันถ้าลงเส้น
ไม่กล้าเอาขึ้นไปจอดตรงนั้นมัน
ก่อนถึงบ้านพี่อ่ะตรงสามแยกอ่ะมันมืดต้นไม้ล้มขวางถนนล้มเกือบชนอ่ะ ใช่ลงมาจากไอ้สีกระอางสีกระอางมาตั้งแต่ยังไม่มืดพี่เยอะเหมือนกัน นี่ไหล
บาลเมืองนครนายกได้รับแจ้งจากจังหวัดนครนายกว่าขณะนี้มีฝนตกหนักทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำนครนายกเพิ่มสูงขึ้น ดังนั้นขอแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำนครนายกให้ท่านได้เก็บทรัพย์สินของท่านขึ้นสู่ที่สูงเป็นการชั่วคราวก่อนเพื่อไม่ให้ทรัพย์สินของท่านเกิดความเสียหาย และขอให้ท่านติดตามประกาศแจ้งเตือนจากทางเทศบาลเมืองนครนายกต่อไป จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันเทศบาลเมืองนครนายก